ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามของเวชไทยทวีวิชัยชโย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการร้องต้องรอด จบแล้วชมละครชุดธิดาวานอนค่ะ